เดี๋ยวพ่อพาลองไปเล่นสนามหญ้าดูก่อน
เฮ้ย
จีเนียสบอย
นี่ผมอยู่ที่สนามบุรีรัมย์นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมจะมาโชว์กันที่ผมสไลด์ไปตรงนั้นได้ เดี๋ยวผมโชว์วิธีพิเศษให้ผมดูนะครับ
ข้ามถนน
ให้ นี่ นะครับแบบนี้
เหี้ย
แล้วก็คานไป
กากเกิน
มัน
อ๋อ นี่คือการเล่นโรลเลอร์เบลดเหรอครับ
เราจะข้ามไปฝั่งนั้น บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมไปแล้ว